โอ้โหทุกคนคะฟักทองค่ะเพ,พื่อนเพื่อนโอ้โหติดดอกเพียบกันอย่างนี้เลยค่ะเพ,พื่อนเพื่อนดูอ้ใบฟักทองก็เขียวแข็งแรงมากๆเลยค่ะเพ,พื่อนๆนนี่ติดผลไหมคะแม่ก้อยขานี่นี่ผลอยู่นี่ค่ะเพ,พื่อนเพื่อนว้าว,าวต้นพริกคา่ะนเพ,พื่อนจ๋านี<笑><笑>่เห็นดอกพลิกก็ชื่นใจเลยค่ะเพ,พื่อนเพื่อนจ๋อาอออีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ใบเขียวเข้มแข็งแรงพริกก็สวยมากๆเลยค่ะพเพื่อนๆจ๋านี่โหแต่ไม่ค้อยสังเกตนะคะเหมือนมีมดอยู่ค่ะเพื่อนๆดูยอดนี้ค่ะเห็นสวยๆก็อย่าไว้ใจนะคะพริกติดดอกนะคะแตกใบแตกยอดใหม่นี่มดแรงเขาชอบค่ะโอ้คุณหนอนผีเสื้อค่ะตัวเล็กมิดเดียวจ้าแต่กัดใบมะนาวของเราค่ะเพื่อนๆจ๋า แ่่งงวินนนกันอยาี้สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรทีน่ารักทุกท่นานคะวันนี้ไม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทําสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังบํารุงพืชผักให้สวยนะคะเร่งการติดดอกออกผลกันอย่างง่ายๆด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเรามาดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ตอนหลักของเราครั้งนี้นะะเป็นลูกๆนี้นะคะคือมะกรูดเลยนะคะ ะะประกอบไปด้วยซิตริกแอซิดนะคะแล้วเขายังมีคาโโร์โบไฮเดรตเส้นใยอาหารโปรตีนแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามินเอวิตามิน B1 นและวิตามิน B2 สารสําคัญตัวหนึ่งนะคะเราเรียกว่าสารซิโทเนลสัสซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการต,าต้านการอักเสบต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดียังมีน้ํามันหอมระเหยแบบธรรมชาติและมะกรูดนะคะยังเป็นส่วนผสมที่สําคัญมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บํารุงผมบํารุงหนังศีรษะยาสระผม และในมะกรูดนะคะยังเป็นส่วนผสมสําคัญนะคะในยากันยุงหรือยาไล่แมลงค่ะมีมะกรูดที่บ้านไหมคะทาสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะสําหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะไม่มีมะกรูดค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้ มะนาวแทนได้นะคะชาเข้านะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งการแตกตาข่ายเร่งรากปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะกูดนะคะเพื่อนๆไปฝานมาให้เรียบร้อยนะคะฝานมะกูดมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนฝานลงไปนะคะห้าถึงสิบลูกนะไปก้อยฝานมะกูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเทีใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ซอยไปก็หอมไปค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นน้ำมันหอมมะเขยแบบธรรมชาตินะะวัดคัดจมูกนะคะเพื่อนๆจ๋าซอยมะกูดนะคะใส่กระมังนะคะแล้วก็สูตรดมนะคะ หายใจโล่งจมูกมากมากเลยค่ะเพื่อรับความอ่อนเยาว์ของคนและพืชนะคะด้วยมะกรูดกันเลยนะคะส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนเพื่อนจ๋าสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทําเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะมดไล่นอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะสิ่งนี้เลยค่ะเกลือค่ะมดเต็มกระถางเลยค่ะแม่ก้อยขานีง่ายๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าเกลือเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนเพื่อจ๋าเขาใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะนี่ค่ะเพื่อน ธีใช้เลยนะคะเราผสมนะคะต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรเพื่อใส่น้ําสะอาดนะคะครึ่งหนึ่งนะคะน้ํามะกูสูตรพิเศษของเรานะคะครึ่งหนึ่งค่ะเป็น1นต่อน,นักเลยค่ะ<ด>เพื่อนค่ะนี่กอวเลยคะ่ะนี่ตักเองก็หอมเองค่ะเพื่อนๆจ๋าทำใช้เลยนะ เพื่อนๆที่ปลูกผักกินใบนะคะสัดส่วนนี้นะคะเพื่อนๆก็ไปฉีดพ่นไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เลยนะคะฉีดพ่นเป็น,น,น,นไงพืชผักเพื่อนๆดูนี้เลยค่ะไล่มดไล่ on, ไหนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติใบเข,ขียวใบใหญ่ใบงามค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงมารบกวนนะคะนี่เพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนอ๋อสูตรไล่แมลงแบบปลอดภัยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋ามีน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติ่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดี ผักกินใบค่ะไม่ก้อยขาขอสูตรไล่มแมลงแบบธรรมชาตินะคะหนูจะได้เก็บผักไว้กินง่ายๆนะคะไม่ต้องล้างให้นานนะคะโอ้เขียวไม่ก้อยงามมากอันรีกเป็นนะคะคณะใบายหยิกนะคะเคียวค่ะเพื่อนๆใบใต้ใบนะคะกําจัดราน้ําค้างในช่วงเช้าได้ด้วยนะด้วยนะคะเพื่อนเรากินเยอะค่ะก้วยไม้ของหนูไม่ออกดอกเลยค่ะเพื่อนจ๋าเคล็ดลับนะคะก้วยไม้นะคะหน่ออุบอวบหน่อใหญ่นะคะออกดอกให้เพื่อนๆได้เชยชมอยู่เสมอนะคะจ๋าต้องกันเชื้อรานะ เชื้อรากล้วยไม้เขาจะเรียกว่าเป็นโรคเน่าดำโรคจุดดำนะคะ,พะเพื่อนจัดฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจัดฉีดพ่นไปที่วัสดุปลูกเลยค่ะ,พะเพื่อนดูเลยค่ะเพื่อนก็สวยมากฉีดพ่นเลยค่ะเพเืพเ่อนเาืเ่อนเน้นไปที่รากนะคะเพ่สำหรับพรเพื่อนๆที่พบว่านะคะที่สวนนะคะมดหนอนมแมลงเลี้ยเยอะค่ะแม่ก้อยพเพื่อนเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะนี่เลยค่ะเพื่อน ย่าลังจานนะความเข้มข้นนะคะในการกําจัดมดหนอนมแมลงเพรียนะคะเพื่อนเนอยาลังจานค่ะหนึ่งช้อนชานะคะท่านไหนที่ทําน้ําด่างจากขี้เท่าถ่านนะคะใส่น้ําด่างแทนได้เช่นกันนะคะหรือชอบแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะพเพื่อนๆสามารถใช้นะคะว่านหางจระเข้ได้นะมดเห็นหนอนเห็นเพรียเห็นมแมลงนะคะพเพื่อนๆนจ๋าฝานมะกรูดมะนาวนะคะแล้วเพื่อนก็บีบใส่ลงไปเลยค่ะพเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะบีบไปที่ ยอดต้นไม้พืชผักที่เพื่อนๆเห็นหนอนเห็นมดเห็นเพี้ยได้เลยค่ะนี่ผีอย่างนี้ได้เลยนะคะอย่างนี้คะต้องการไล่แบบถาวรเลยค่ะไม่ก้อยขาสูตรนี้เลยค่ะพี่จ๋าหอมจริงมะขูดเนี่ยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆช่วงที่พืชแตกใบแตกยอดใหม่นะคะเพื่อนๆต้องมาฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆทางดินด้วยนะคะอาจจะมีมดหนอนแมลงหรือเพี้้นะคะเข้ามาทุกอยู่ทางดินค่ะเพื่อนๆเพื่อนดูเลยค่ะอย่งนีคะเพื่อนๆโอ้ นิ่งเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อเม็ดก้อยกำลังงามๆค่ะเม็ดก้อยเห็นมีเพี้ยแป้งอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆจ้ะคีโคเลยค่ะเพื่อนเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนแบบนี้ข้าพืชดกเสมอนะคะอายุยืนนะคะเก็บกินเก็บขายได้นานค่ะเปลือกไข่ใส่ลงบารนโคลกันเลยนะคะเพื่อนๆนน้ำเปลือกไข่แดงจีนและแคลเซียมที่ได้นะคะมีแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะแล้วก็แมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนเพื่อนนำไปโรยทางดินนะคะจะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนสูงกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าเร่งรากพืชได้เป็นอย่างดีจ้าด้วยเปลือกไข่เลยติดดอกแล้วดอกชอบสลัดหุดบ่วงนะคะง่ายๆเลยค่ะเพื่อน,อนจ๋าใช้เปลือกไข่นะคะไปโรยที่หน้าดินเลยเหยียดแล้วนี่ของดินที่ผักต้องการเลยค่ะเพื่อนๆก็แพ็คใส่ภาชนะหรือขวดโหลสวยๆได้เลยนะคะเพื่อนเพื่อนา ปลูกกล้วยไม้ปลูกแคคตัสปลูกกลาบค่ะขอ,องดีจริงคู่บ้านคู่สวนกันเลยค่ะวิธีทำนะคะปุ๋ยไข่แบบแห้งน,นะ,ะไข่ตามละเอียดแล้วนะคะ่ม,มีซัลเฟตลงไปนะคะ1ช้อนค่ะหนช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยค่ะเ,เพื่อนๆจะ๋ะโรยที่หน้าดินที่กระถางนะคะ สิบห้าวันครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะผักแข็งแรงดีนะคะกิ่งก้านไม่หักไม่เปราะแตกง่ายเลือของนูนนะคะชอบผิวปริแตกค่ะมะนาวค่ะก็ปริแตกเช่นกันนะคะช่วงนี้มีฝนตกสลับบ้างนะคะจะทําให้มะเขือหรือมะนาวของเพื่อนๆผิวปรีแตกนะคะนี่เพิ่มเกลือลงไปค่ะเพื่อนเหมือนช้อนชาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะคุกเข้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะแห้งจ้าทาง่ายๆอย่างนี้เลยก็ไหนโซมๆแลไม่ก็ไปตักใส่เลยค่ะที่หน้าดินในกระถางนะคะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อน ไหนโส,สมนะคะพเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องกังวลค่ะมีกันไกลนะคะตัดเลยค่ะพเพื่อนใบงิกใบงอบพเพื่อนตัดเลยเดี๋ยวเขาจะแตกใบแตกยอดใหม่ครับเลยไปตัดอย่างนี้แหละแต่กระตุ้นให้มะกรูดมะนาวของเพื่อนนะคะแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะต้นใหญ่แข็งแรงใบล่างพเพื่อนเห็นไหมตัดเช่นกันนะคะให้ลำต้นเขาโดนแสงค่ะพเพื่อนต้นโดนแสงนะคะเพื่อจะแข็งแรงค่ะพเพื่อนจ๋าไม่มีมดไม่มีหนอนมแมลงมาก,กวนนะอุ้ยเปอดไข่ของเราค่ะช้อนอย่างนี้ละคะเพื่อนๆโอ้ยเลยค่ะเพื่อนจ๋า ก็ลาตามด้วยปุ๋ยน้ำสูตรพิเศษของเราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยต้นไหนไม่งามทาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าดุงฟูให้เขานะคะกลับมาเขี้ยวติดดอกออกผลให้เราอีกครั้งฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนค่ะสูตรนี้เร่งดอกเร่งผลทันใจค่ะไข่ค่าหนึ่งฟองตอกใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเปลือกค่าไม่ต้องทิ้งค่ะของดีค่ะเพื่อนจ๋าหนึ่งฟองงามทั้งสวนจ้าเปลือกไข่สูตรพิเศษของเราค่ะใส่ลงไปค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูโซเดียมกูตานตนะคะเราใส่ลงไปนะคะพเพื่อนๆคังหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนจ๋าช้อนชานะคะใส่ลงไปเลยค่ะเนเป็นเนกลือนะคะคือผักแข็งแรงดีค่ะผละไม้รสชาติไม่จืดค่ะหวานกรอบอร่อยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเืิมชูกําลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะพเพื่อนๆค่ะฝานะคะเร่งดอกเร่งผลรากเยอะรากเตึมพืชเขียวทันใจจ้า เล่งการแตกใบแตกยอดได้ดีฟอสฟอรัสแบบไง่ายๆค่ะจากกะปิตะเลยคาพื่อนใจนะคะไปลายช้อนอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆคานี่ใบเขียวใบใหญ่รากเยอะนะคะเดี๋ยวไม่อ้อยขอเวลานะคะไปละลายกะปิกันก่อนนะจ๊ะละลายกะปินะคะเรียบร้อยแล้วค่ะี่กะปินะคะมีสารไตรโคซานด้วยนะรากเล่งการจเจริญตึกตค่ะทาให้พืชแข็งแรงตานทานรวมเมลงมลได้ดีตีไข่ก่อนนะคะเพื่อน กะปิดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเราไปผสมนะคะต่อน้ํา20ลิตรได้เลยค่ะนี่เลยคะ่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงนะคะเราจะใช้ทุก3วันนะคะหรืออย่างน้อยนะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะมะกมะกรูดสูตรพิเศษของเราค่ะเพื่อนๆค่ะเราใส่ลงไปนะคะ1แก้วนะคะ1แก้วต่อน้ํา10ลิตรนะคะเพือ่อนจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ หอมค่ะพี่จ๋าสูตรนี้หอมจริงดีจริงค่ะพี่จ๋าทำไห้ใช้เลยใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนใส่สามจับใบด้วยน้ำยาล้างจานนะคะเพื่อนๆสองช้อนนะคะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนเอาไปเลยนี่ค่ะเพนาลุต้นไม้พุ่ผักของเราด้วยกันเลยค่ะสวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะนี่มันกอยพาเพื่อนๆมาชมนะคะต้นพริกค่ะอ้ดอกมากทุกคนดอกทุกต้นเลย เงือดดุบโอ้ม่ได้ค่ะพี่จ๋าสำคัญนะคะถ้างทำดีเลยะคะ่ะพี่โอ้ต้นพริกกำลังงามๆค่ะอย่าไว้ใจคะ่ะพี่จ๋าพริกเราสวยแล้วเราก็ต้องฉีดสูตรดีนะคะคุ้มป้องกันไว้เลยนะคะพี่จ๋าไม่ก็จะฉีดทุกสองสามวันเลยนะคะพี่จ๋า้เพื่อไฟลายแดงะครับพี่จ๋าหมเลยคะ่ะเพื่อน พรกงามพริกสวยพริกไม่เน่านะคะต้องขีดพ่นนะคะตั้งแต่ผลพริกของเพื่อนนะผลเล็กๆผลจิวจ๋วๆเลยนะคะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชม คลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะปลูกต้นไม้งามๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะบายบายไปก่อนค่ะทุกคน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn